สถานการณ์บริเวณพื้นที่พิพาททะเลจีนใต้ยังคงร้อนระอุ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เรือฟิลิปปินส์และเรือของหน่วยยามฝั่งจีนชนกันใกล้แนวปะการังพื้นที่พิพาททะเลจีนใต้ โดยทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวโทษกันและกัน ท่ามกลางความตึงเครียดเกี่ยวกับการอ้างสิทธิในน่านน้ำพิพาทที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ฝั่งฟิลิปปินส์กล่าวหาจีนว่าฉีดน้ำแรงดันสูงชนกระแทกเรือส่งเสบียงและเรือหน่วยยามฝั่งของฟิลิปปินส์ ทำให้เรือหน่วยยามฝั่งเสียหายหนัก ขณะที่หน่วยยามฝั่งจีนกล่าวหาเรือฟิลิปปินส์ว่าเจตนาชนกระแทกเรือจีน เรือฟิลิปปินส์สองลำไม่สนใจคำเตือนของจีน และเข้ามาในน่านน้ำใกล้แนวปะการังเรินอ้ายในหมู่เกาะหนานซา โดยไม่ได้รับอนุญาตจากรัฐบาลจีน ก่อนหน้านี้เมื่อวันเสาร์ ฟิลิปปินส์กล่าวหาจีนว่ากระทำการผิดกฎหมายและก้าวร้าว จากกรณีเรือยามฝั่งจีนยิงปืนฉีดน้ำแรงดันสูงใส่เรือประมงสามลำของฟิลิปปินส์ เพื่อขัดขวางไม่ให้ขนส่งเชื้อเพลิงและเสบียงอาหารแก่เรือประมงในทะเลจีนใต้ โดยเกิดเหตุใกล้กับแนวสันดอนสกาโบโร ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทระหว่างทั้งสองประเทศ ขณะที่จีนยืนยันว่าเป็นมาตรการควบคุมที่ชอบธรรมกับเรือที่รุกล้ำน่านน้ำของจีน